สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ สิบหก นะครับ วันพุธ ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ผลออกช่วง สองทุ่มยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ก็ แนวทางนะครับ จากการแกะตัวเลขนะครับ ก็จะได้ตาม นะครับหน้านี้นะครับงวดนี้นะครับ ผมให้ฟันบนล่างนะครับ ไปที่เลข หก กับ เก้า นะครับ วิ่งรูดนะครับ หก กับ เก้า ชุดเน้นนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า นะครับ เจ็ดชุดนะครับ ส่วนชุดกันจะมีแค่สี่ชุดก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด นะครับ แล้วก็เลขสามตัว บนนะครับ ก็จะมี เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง หก นะครับ ส่วนเลข สี่ตัวนะครับ บนล่าง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ สองชุดนะครับ โอเคครับ หรือถ้าใคร ไม่ชอบเลขสองชุด สองตัวที่ผมให้มา สิบเอ็ด ชุด ในนี้นะครับ ก็ ผมให้วิ่งรูดไปที่ เก้า ตัวแรกก็ให้เติมเอา หก เอ่อ หก อะไร หรืออะไร หก นะครับ ต่อมา เก้า เก้า อะไร หรืออะไร เก้า ก็เติมเอานะครับ เหมือนงวดที่แล้วนะครับ ที่ผมให้เติม สาม นะครับ ก็ใครเติมเลข สาม เข้าไปก็ถือว่าโชคดีนะครับ โอเค นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาสั้นๆนะครับ โอเค วันนี้ก็มีทั้งหวยลาว ทั้งหวยไทยนะครับ ก็ขอให้ ทุกคนโชคดีและเลขที่ผมให้ไปขอให้เข้านะครับ ทั้งสองหวยเลยในวันนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับ ก็มาเจอกันหลังผลสลากออกนะครับ หรืออาจจะเจอในวันพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผม ยุ่งยุ่งนะครับ ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ โอเค ก่อนจากกันก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้พลาดข้อมูลดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม